ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาแนะนำ ส่ง ไลน์นะครับไม่ให้แจ้งเตือนนะครับส่งไลน์ไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม ได้ยินเสียงแจ้งเตือนนะครับ ทำยังไงนะครับปิดเสียงแจ้งเตือนหรือเปล่านายช่างนะครับเขาปิดเสียงแจ้งเตือนหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ไม่มีการปิดเสียงแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นนะครับวิธีนี้นะครับเราจะ ส่งไลน์ไป ให้ทางโน้นได้ยินก็ได้ นะครับหรือไม่ให้ทางโน้นได้ยินก็ได้นะครับ ทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ Line ของเรานะครับกดไปที่ Line ของเราครับกดเข้าไปเลยนะครับ พอเรามาที่ Line ของเรานะครับพอมาที่ Line ของเราเสร็จนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเรามาที่ Line ของเราเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่คำว่าหน้าหลักตรงนี้นะครับ กดคำว่าหน้าหลักตรงนี้ก่อนเลยนะครับกดคำว่าหน้าหลักนะครับ พอกดคำว่าหน้าหลักเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าตั้งค่านะครับมุมบนเลยนะครับกดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ไปหาคำว่านะครับ Line Lab นะครับเห็นไหมครับ Line Lab ตรงนี้ นะครับ Line Lab ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า Line Lab นะครับกดเข้าไปนะครับ พอกดที่เข้ามาที่คำว่า Line Lab นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้เลยหัวข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนนะครับคุณสามารถส่งข้อความโดยไม่ให้มีการแจ้งเตือนได้นะครับในกรณีที่ไม่ต้องการรบกวนผู้รับนะครับนอกจากใช้กับการส่งข้อความแล้วยังใช้ เมื่อส่งรูปหรือวิดีโอและสติกเกอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่านะครับเราส่งข้อความนะครับ แบบไม่ต้องไปรบกวนคนรับนะครับก็คือว่านะครับ เวลา เราอยากจะ ส่งนะครับข้อความหาแฟนเรานะครับแต่เราจะส่งตอนตี 2นะครับแต่แฟนเรานอนอยู่มันก็กระไรใช่ไหมครับแต่เราก็ใช้เมนูนี้นะครับส่งข้อความไปนะครับแต่เขาก็สามารถ นอนหลับโดยสนิทนะครับไม่ได้มีข้อความไปรบกวนนะครับก็ประมาณว่าอยากจะบอกรักแฟนตอนตี 2นะครับ <laughs> แต่แฟนก็คงไม่อยากจะได้ยินคำว่ารักตอนตี 2นะครับเพราะว่าแฟนก็นอนอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใส่นี่นะครับ แต่ถ้าเราทำตามนายช่างจนนี้นะครับก็คือว่านะครับเราส่งข้อความไปนะครับตอนตี 2แต่แฟนไม่ได้รับนะครับ แต่ข้อความเราก็ส่งไปแล้วนะครับ และเมื่อแฟนตื่นขึ้นมานะครับ แฟนมาเห็นข้อความเราเป็นอันดับแรกนะครับ ก็ จะทำให้ ดีกว่าที่เราจะส่งเป็นเสียงไปตอนตีสองนะครับ ก็คงไม่มีความฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งแน่นอนนะครับ ตอนตีสองคงโดนดุแน่นอนนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะทำแบบนั้นนะครับ ก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอติ๊กถูกตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปที่การส่งข้อความนะครับ ไปการส่งข้อความนะครับ โอเคนะครับ ส่งเป็นข้อความก็ได้นะครับ จุ๊บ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  นายชนส่ง จุ๊บจุ๊บนะครับ พอส่งอย่างนี้นะครับ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ พอเราส่งอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เพื่อนๆพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะกดส่งนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะกดส่งนะครับ ให้กดที่คำว่าส่งนะครับ ให้กดที่คำว่าส่งนะครับ ให้กดที่คำรูปส่งนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะให้ดู กดที่รูปส่งนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ พอกดค้างไว้มันก็จะมีส่งโดยไม่แจ้งเตือนนะครับ หรือส่งตามปกตินะครับ ส่งตามปกติก็คือนะครับ มีเสียงนั่นเองนะครับ ถ้าส่งโดยไม่แจ้งเตือนก็คือ ไม่มีเสียงนะครับ โอเคนะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับที่รูปส่งนะครับ แล้วเราก็จะเลือกได้นะครับว่ามันจะ มีเสียงหรือไม่มีเสียงนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ไลน์นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองเก็บไปใช้ดูนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ